ใครมาไหมเอาน้องเด็กมา พี่ จริงๆพี่อยากใส่ detail แล้วในเรื่องมันเป็นเราตอนเด็กคือ จริงๆเด็กอ่ะเขาจะร้องสวนแบบผ่านเหมือนบอกตัวเองอ่ะ ใช่แล้วเองต้องหยุดท่อนนี้มองมา มองเน่ๆหน่อย แบบนี้ มองเขาแบบว่านี่คือตัวกูอ่ะ
โรงเรียนอี้ตอนประถม
ตอนเด็กตั้งแต่เด็กเป็นต้นมาแล้ว อี้ค่อยมาซิง มองเขาซิงก็คงหัวใจสะออน ก็คงหัวใจสะออนตอนท้ายเลยแต่ eyeline มันต้องมอง ไอเด็กคนนี้ที่เด็กอยู่ไหน เนี่ย พี่อยากแฝงไว้เลย ให้เป็น eyeline ให้อารมณ์เลยว่าเราจะไงมันจะร้องต่างจากแฟนคลับนะ อันนี้มันเหมือนแบบ แต่ meaning ของพี่มีความรู้สึก กูยังไม่รู้เดี๋ยวชีวิตแม่งต้องเดินต่อ ยังไม่รู้หรอกแต่วันนี้กูผ่านมาได้กูบุญแล้ว นะเรามอง เสียงได้ใช่ไหมร้องได้ใช่ไหมเป็นไกด์ให้พี่โจอี้เขาหน่อย ผ่านมาได้ก็บุญแล้วตะโกนบอกตัวเองเลยนะตอนนี้ ลองดูดิผ่าน
ผ่านมาได้ก็บุญแล้ว
ตะโกนเลย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ให้ตรงๆพี่เขา อย่างอื่นโจอี้เล่นไปหมดพอถึงท่อนนี้มองหยุดมองเขาเลยเขาจะร้อง มองนึกถึงตัวเองต่างๆนานาเลยภาพโอเคลองดูนะ เที่ยวแฝงไว้นี่เลยนะแรกๆไม่ต้องสนใจตัวเองปกติแต่ว่าถึงท่อนนี้น้องเขาจะผ่านมาได้ก็บุญแล้วลองนี่ตะโกนเหมือนตรงอย่างแบดอ่ะ เอาละลองดู
โอ้ สุดยอด ตรงอย่างแบดจริงๆ
เฮ้ยมันมีเหลือแต่ตัวเปล่าๆด้วยเหรอ
ผ่านมาได้ก็บุญแล้ว ผ่านมาได้ก็บุญแล้ว
โอเค มาถ่ายจริงกันเถอะ
ทุกคนเข้าที่ หยุดมองเขาเลยมองทบทวนสิ่งต่างๆนานาที่ผ่านมาทั้งชีวิตอ่ะ แล้วก็บอกแล้วเราถึงบอกว่าก็คงหัวใจสะออนมองที่เขา แต่ว่าไซส์นี้แหละไอ้กว้างเดี๋ยวอันอื่นเหมือนเดิมหมด